สวัสดีค่ะทุกคน ดาดาพามาแวะตลาดนะคะตลาดนี้อยู่ก่อนเข้าเมืองปัตตานีนะคะ ปลาเยอะมากอันนี้ริมทะเลนะ อยู่ริมทะเลนะคะ เลยจะนะมานิดนึงตรงนี้นะเป็นตลาดพักรถนะคะ แต่ว่าอยู่ริมทะเลติดทะเลเลยนะ ดาด้าเคยมีคลิปวิดีโอที่ถ่ายก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับตลาดนี้นะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ นี่วันนี้พามาริมทะเลเลยอ๋อมังกำลังลงปลาอยู่ทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่ริมทะเลเลยนะ ปลาเขาเพิ่งมาลงกันอยู่อ่ะทุกคน นี่ไงเขาทำปลากันอยู่ นี่ปลาจ้องม่องน้องเขานั่งทำปลาอยู่ นี่ปลาจวดนะทุกคน เขาทำอยู่พระก็นั่งทำปลากันอยู่ตอนนี้นะ เนี่ยทุกคนปลาจ้องม่อง ปลาจวด ไอ้ปลากระบอกค่ะทุกคนนี่ปลากระบอกนะ ทุกคนหอยเสียบนะดาด้าเคยมีคลิปที่ผัดหอยเสียบอยู่นะนี่ แต่อันนี้เขาดองแล้วนะ เนี่ย อันนี้เขาดองแล้วนะ อยากกินที่สดแต่ว่าน่าจะไม่มี แม่ค้ายังมา ตอนนี้ยังมาเพิ่งตั้งปลาอยู่นะ นี่ให้ดู ปลามันเยอะมาก ปลาหมึก แม่ค้าเพิ่งมาตั้งอยู่เรามาขากลับดีกว่าทุกคนนะด้า เข้าไปในเมืองก่อนนะ เขาเพิ่งมาตั้งอยู่เขาไม่ถึงเย็นตลาดนี้นะ นี่หอยทุกคนหอยกันนะ กิโลละ100หอยกันนะ นี่ทุกคนได้ดูหอยนี่หากินยากนะ ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไรกันนะภาคอื่นนะได้เรียกหอยโข่งทะเลนะทุกคนเนี่ยกรุบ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  มันจะเหมือนหูหมูอ่ะทุกคนเอาไปยำเอาไปลาบเอาไปอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเนี่ย มันจะกรุบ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 นะ นี่เราเรียกปลากดขี้ลิงนะคะ ปลากดขี้ลิง นี่ปูเนี่ยเห็นไหม มาสดๆเลยปูมันมีหลายปูผสมกันอยู่นะ ปูเสือ ปูม้าปูเสือนะทุกคนยังเป็นอยู่เลยอ่ะ นี่เป็นอยู่เลย <laughs> คีบก้าบอกว่าคีบแต่เดียว เห็นไหมเป็นอยู่เลยไข่นอก นี่กลางกระดาน ตัวใหญ่มากทุกคน อันนี้ไม่รู้เขาเรียกปูอะไรเราเรียกปูเรด้านะ ปูอะไรไม่รู้ นี่ อ๋อปูหินนะบางบอกนะ นี่ปูม้าเราเรียกปูเรด้านะ นี่ นี่ทุกคนนะได้ดูคือเนี่ยของฝากแบบเยอะมากเลยนะเนี่ยของสดๆด้วยนะ นี่ปลาขนุนปลาส้ม กุ้งแห้ง โอ้ยเยอะมากเลยกุ้งสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้เขาทำเลยเขาทำเค็มแล้วนะหอยนี้นะทุกคนนะเนี่ยมันเป็นหอยเค็มนะ ไม่ใช่หอยสดนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกหนังหัววัว กุ้งส้ม เมื่อกี้เห็นคนหิ้วแป้งแดงไปด้วยนี่กุ้งส้ม ได้ดูมันเยอะมากเลยทุกคน แบบปลามันเยอะมากเลยนะมีหลายปลา เนี่ย เยอะจริงๆเยอะมาก โอ้ปลาอินทรีนี่ ให้ดูปลาอินทรีนะ ดูปลาอินทรีนะ เนี่ยของให้ดู ไข่
ต้นได้บ้าง 3 ถุง 100เลยจ้า
เขาเรียกไข่ครอบนะทุกคน เขาเรียกไข่ครอบแล้วมันมีแต่ไข่แดงนะ
ได้นะคะ
นี่ไงปลาเมื่อกี้ที่อยู่ในถุงเนี่ยเขาเรียกปลาแดงเม็ดขนุนนะ ปลาแดงเม็ดขนุนนะ
ไอซีจ้ะ
ทุกคนจะได้ดูปลาอินทรีเขาแบบนี่
ในนั้นปลาปุกน้ำน้อยนี้แบบนี้ปลากุโร ปลากุโร
อันนี้ปลากุเลาล้านะคะทุกคนปลากุเลาเค็มนะ
ปลากุโรแบบปลากุโรคล้ายอินทรีนี่แหละ
โอ้ยเยอะ
ลดได้อีกนะนี่ 208พอ
ปลาเขานะ เนื้อเขาหวานเนื้อเขานุ่มนะปลากุเลานะทุกคนนะถ้าเป็นปลาสดนะอันนี้ก็ทำเป็นปลากุเลาล้านะปลากุเลาเค็มแบบปลาอินทรีเค็มมาเนี่ย
ถ้าแบบนี้ให้300นี่ 200
นี่ นะ
นี่เป็นตัว
ก้าวเขาเรียกตลาดอะไร
สวัสดิ์มานี่
เมื่อกี้ได้ถามว่าตลาดอะไรตรงนี้นะตลาดบางพังกานะ
ปลาพังกา
บางพังกานะก้าบอกนะ
ติดริมทะเลนะ
ติดริมทะเลนะเทพาอันนี้ปลาหลังเขียวทุกคน นี่ลูกปลาหลังเขียวเขานึ่งแล้วนะนึ่งแล้วนะเนี่ย
ในนั้น
ใครจะมาเดี๋ยวดาด้าคอยปัก GPS ไว้ให้นะคะมีทุกวันใช่ไหมกาตลาดนี้
อ๋อตลาดนี้เขาไม่ปิดเลยจ้ะ
มีทุกวันกาบอกนะขายถึงตอนเย็นนะ
ประมาณ18
อ๋อขายถึง 2 ทุ่มนะคะทุกคน โอเคค่ะ เมื่อตะกี้ดาด้าแวะตลาดตรงเทพานะคะตอนนี้ดาด้า มาตรงประตูเข้าวัดช้างให้นะคะ มีตลาดตรงนี้ด้วยนะทุกคนที่ดาด้าให้ดู รอบที่แล้วมาไม่เจอตลาดนะแต่ว่ารอบนี้มามีตลาดเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ที่นี่ที่แน่ๆเลยปลาน่าจะเยอะนะที่ปัตตานีนะคะปลาเยอะ ขนมหวานทุกคน
เลือกดูได้ครับปลานี่อร่อยนะ
ห่อหมก ขนมหวาน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปลาปลาปลาเราเจอปลาแล้ว ปลาเป็นชิ้นนะนี่ปลาอะไรไม่รู้นะ นี่ไงปลาหลังเขียวที่ดาด้าบอกปลาหลังเขียวนะ นี่ ปลาขนุนปลาเค็ม นี่เราเจอไก่แดงแล้ว ไก่แดงปัตตานีไก่กอและนะคะ มันเป็นตลาดเล็กๆนะทุกคน มันเป็นตลาดเล็กๆนะ
เพื่อน
นี่ส้มแขก
ป่าดูของดูสวย
ปลาใส่มันคนละสีกันนะ
ไอ้นี่ของเก่านี่เรานี่ของตากเล็กว่าเอง
อ๋อถึงไอ้นี่อ๋อนี่เป็นของเก่า
ไอ้นี่ของ
อ๋อของ
ไอ้นี่
อ๋อ
ไอ้นี่80ไอ้นี่นะ 50เล็กนี้นะไอ้นี่40
เนี่ยทุกคนจะได้ดู คือส้มแขกนะ
ตามเปลี่ยนสวยไม่สวย
ดีมากทุกคนส้มแขก
นี่เรากินนี่ก็ไหว้มาหลงกินเปรี้ยวอีสาน
มาเดี๋ยวย้ายค่ะ ทุกคนจะได้ดูอันนี้นะ มันคือน้ำตาลโตนดแบบแว่นแต่มันใหญ่มากจะได้ดูนิ้ว นี่นะทุกคน ใหญ่กับมืออีกนะใหญ่มาก นี่ ตลาดนี้อยู่หน้าทางเข้าวัดเลยนะ ถ้าใครมานะเขามีวันอะไรนะคะตลาดเนี่ยเขามีวันอะไร อ๋อเขามีวันเสาร์อย่างเดียวนะคะบอกนะ นี่ขนม อันนี้ข้าวเหนียวกวนไอ้ข้าวเหนียวทอดนะข้าวเหนียวกวนทอดนะคะ เดี๋ยวดาพาไปดูเขาขายปลาไหมฝั่งนี้ ผัก ผักเมียงนะว่าบอกผักเมียงต้มกะทินะทุกคนผัดไข่นะ
ใช่
มีทุเรียนด้วยนะช่วงนี้มีทุเรียนด้วยนะ นี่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  ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบมาปัตตานีต้องกินข้าวเกรียบนะทุกคนนี่ ข้าวเกรียบมีหลายสีเลย มีแบบทอดแบบไม่ทอดนะ อันนี้มันเป็นปลาหมดเลยแต่ว่าเขามีเป็นสีเป็นสีนะสีเขียว สีแดงนี่ นี่มีหลายสีนะทุกคน นี่เห็นไหม ดูเป็นตลาดบ้านๆนะทุกคนผักบ้านๆนะ อย่างที่เดินมาเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะมีทุเรียนด้วย มีผักมะม่วง เนี่ยยอดผัก นี่ไงได้ดูที่ทำเป็นคลิปที่ทำ ใบพอนะยายว่าใบพอใบกระเพาะนะทุกคนที่ทำข้าวต้มนะข้าวต้มของคนใต้อ่ะ เนี่ยยอดก็เป็นอย่างนี้นะที่ดาด้าเคยมีคลิปไม่เคยเห็นยอดในยอดเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือส่วนของยอดเขานะ เนี่ยค่ะเราจะเอายอดอ่อนใบอ่อนนี่แหละมาทำข้าวต้มนะ ปลามันเป็นปลา แตงโมสุกยังไม่รู้
แตงโมบ้านค่ะ
นี่ทุกคนนะด้าซื้อนี้นะแตงไทยนะ
กินกับน้ำตาลทรายก็ได้ไม่จำเป็นต้องกินกับกะทิ
นี่ ที่ดาด้าเคยมีคลิปที่ทำลอดช่องเขียวใส่อันเนี้ยทุกคน อันนี้แตงโมปุกปิกมากเลยนะดูดินี่
ปลูกเองอะค่ะ
แตงโมบ้านนะ
มันย่านปลายปลายแล้ว
นี่ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ทุกคนดูเร็ว ให้ดู
ถ้าว่าไปซื้อของเขามาก็ต้องซื้อลูกใหญ่ๆลูกเล็กๆเขาไม่ซื้อ
นี่พี่เขาขายแบบนี้นี่ดูดิ
ไอ้น้ำตาเด็ดเดียวค่ะ ถุงละ20 บาท
อันนี้พักอะไรอะคะนี่
ตีนกทุ่งนั้น
บางคนเรียกตุงนกทุ่งบางคนก็เรียกขี่ป่า
ถึง เขา
มันเป็นตัวยากันละพูดถึงเนี่ย
อ๋อ เขาไปทำเผื่อคะ
ต้มลวกค่ะ
ลวกก็ได้แต่ถ้าในปักแกงนี่ยังก็ได้
อ๋อไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่เรา
โอ้ว่าเขา
เนี่ยทุกคน ปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้นะได้ให้ดูไป
เอาเหมือนกันแต่ว่าบาง
นี่อันนี้ปลาสลิดหินนะคะทุกคนแต่ว่าปลานี้มันก็อร่อยนะตัวไม่ค่อยใหญ่นะนี่นะ ดาด้าจะเอาไปแกงส้มนะ กาว่าชื่อปลาในปลาเศรษฐีใช่ไหมกาเมื่อกี้
จ้า
ปลาเศรษฐีนะทุกคนนี่
อันนี้80 บาทนะ
อันนี้เป็นปลาทูหางแดงนะทุกคนเนื้อแน่นมากเลยนะดูนะ ปลากระพงเหลือง นี่ปลาจ้องมองเหรอทุกคน
จ้ะ
มาทุกคนนะได้ดูนะผู้ชำนาญการในการทำปลานะ อันนี้เขาเรียกปลาจ้องมองนะปลาจ้องมองนั่นแหละที่ได้เคยมีคลิปผัดเผ็ดปลาจ้องมองนะคะ แต่วันนี้ไอ้กะทำให้นะ ปลานี้ย่างก็ได้นะกะนะย่างแล้วแกง
ค่ะย่าง
ย่างเสร็จไปแกงผัดเผ็ดก็ได้แกงส้มก็ได้ได้หมดทำไอเขาทำอะไรนะทำน้ำจิ้ม
ค่ะ ได้หมดเลย อืม ยำอะไรแบบนี้
ปลานี้ ปลานี้ขี้ก็อยู่ตรงกลางนะกระเพาะก็อยู่ตรงกลางนะทุกคน กะทำง่ายเห็นไหม กระดูกแข็งเหมือนกันนะกะนะ
ตรงกลางเอง
กระดูก อ๋อก็มีขี้อยู่ตรงนั้นนะทุกคน
ค่ะ
มาค่ะวันนี้ดาด้าก็ทำแกงเรียบร้อยนะคะหลังจากที่เราได้ปลาสดๆมาจากทะเลนะคะปลาเราได้มาเราต้องแกงเลยนะคะปลาจะอร่อยกว่าการที่เราเข้าตู้เย็นนะคะแกงเลยจะอร่อย ปลาขี้ตังนะคะนี่ ดาด้าแกงส้มปลาขี้ตังหรือว่าปลาสลิดหินนะคะตัวใหญ่มากทุกคน แล้วก็มีผัดเผ็ดปลาจ้องม่องนะคะ นี่นะคะ ปลาสดๆอย่างนี้นะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ